สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกเจ็ด ครับผม แจ้งข่าวสารเช้าวันนี้ครับ ประมาณ สี่ เรื่องด้วยกันท่านผู้ชม เรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องของเงินเดือนเข้าแล้วครับ สำหรับข้าราชการเงินเดือนเข้าวันนี้แล้วครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกเจ็ด นะครับผม เรื่องที่สอง เป็นเรื่องของการแจ้งเตือนฝนตกหนักจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับผม มีหลายพื้นที่ที่มีการแจ้งเตือนฝนตกหนักกันนะครับ มาดูกันว่าการประกาศจากกรมอุตุนั้นมีอะไรกันบ้างท่านผู้ชม มีการแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกเจ็ด นะครับ ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาผ่านทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยท่านผู้ชม แล้วก็มีจังหวัดที่แจ้งเตือนกันนะครับ วันนี้ที่มีการแจ้งเตือนจังหวัดต่อไปนี้ ระวังฝนตกหนักมากด้วยนะครับ ได้แก่จังหวัดทางภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครราชสีมา และจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทางภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับ อันนี้คือวันนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกเจ็ด ส่วนวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกเจ็ด จังหวัดที่ต้องระวังก็ยังมีต่อเนื่องครับ ก็คือจังหวัด แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่นะครับผม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นครับโดยในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรได้ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันเวลาดังกล่าวด้วยครับก็ประกาศล่าสุดเช้านี้เลยจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบเจ็ด เวลาอ่ะตอนนี้เลยตีห้าที่ประกาศออกมาก็ติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมีอ่ะฝนตกลงมากันอยู่ท่านผู้ชมนะครับก็คือแจ้งเตือนกันหลายจังหวัดทั้งนี้พื้นที่ที่มีน้ำท่วมนะครับก็เตรียมการกันด้วยท่านผู้ชมแล้วก็มันจะค่อนไปทางอ่าภาคกลางขึ้นเรื่อยๆก็คือสุโขทัยไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วก็เตรียมพร้อมฟังประกาศจากทางการกันด้วยนะครับผมสำหรับข่าวต่อไปท่านผู้ชมครับก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับเงิน เงินดิจิทัลท่านผู้ชมเงินดิจิทัลกันก่อนเงินดิจิทัลตอนนี้นะครับยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการเงินดิจิทัลยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับก็ต้องรอประกาศจากรัฐบาลก่อนว่าจะเอาอย่างไรซึ่งเบื้องต้นที่เราทำได้ตอนนี้นะครับก็คือการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็คือ ลงทะเบียนไว้รอนะครับที่แอปทางรัฐเพื่อที่จะให้สถานะขึ้นหมายเลขสามก็คือรอการตรวจสอบแล้วก็รับเงินกันต่อไปใครที่ไม่มีมือถือต้องรอลงทะเบียนวันที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไปนะครับส่วนกลุ่มเปราะบางกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มผู้พิการตอนนี้ก็ผมแนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้ลงทะเบียนผ่านทางมือถือไว้รอก่อนเรายังไม่แน่นอนว่าจะได้ไปจริงๆเลยหรือไม่เพราะว่าในส่วนนี้เขายังไม่ประกาศแน่นอนนะว่าจะให้แบบให้ไปเลยโดยไม่มีการลงทะเบียนหรือไม่ยังไม่แน่ชัดนะครับเบื้องต้นก็แนะนำให้ลงทะเบียนกันก่อนที่ แอปทางรัฐที่มือถือของเรานะครับให้ขึ้นสถานะหมายเลขสามใครติดปัญหาไม่ขึ้นหมายเลขสามก็แนะนำให้ดำเนินการยืนยันตัวตนสมัครใช้งานแอปทางรัฐด้วยแอปไทยดีให้เรียบร้อยนะครับผมก็ข่าวสารประมาณนี้ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่เป็นเรื่องของการแจ้งเตือนสำหรับผู้ที่ดื่มสุราแอลกอฮอล์นะครับตอนนี้มีเหล้าเถื่อนที่ปรากฏว่ามีสารผสมของเมทานอลนะครับซึ่งก็เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตมีผู้เสียชีวิตท่านผู้ชมอันตรายมากๆเลยนะครับฉะนั้นแล้วการดื่มสุราก็คืออาจจะเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้แนะนำว่าช่วงนี้เข้าพรรษางดเหล้าเข้าพรรษากันก่อนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเรานะครับแล้วก็รักษาศีลห้ากันด้วยท่านผู้ชมรักษาศีลห้ากันด้วยนะครับโอเคช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยท่านผู้ชมรักษาสุขภาพกันด้วยนะผมก็มีอาการหวัดนิดหน่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สู้ๆกับการทำงานวันนี้กันด้วยนะครับกับกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผมสวัสดีครับ